ครับวันนี้พบกับรายการเอกพาเที่ยวนะครับ
เห็นหมดเลย
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผม ในวันที่ฝนตกนะครับ มาดูหมอกกันนะครับผม
ไม่ดำ
อื้อหือ
ดำเนี่ย รถสวยอ่ะยืนให้ เป็นเนินแบบ
สวยมากครับผม ใครมาครับตอนนี้มันอ่าเป็นอากาศที่ ดีมากนะครับตอนนี้ก็ช่วงสี่โมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับข้างล่างจะเป็นหมอกหมดเลยครับ ยังไงก็ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็ แนะนำนะครับคนไม่เยอะครับผม สวยมากตอนนี้ อย่าลืม อย่าลืมมากันนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเอกพาเที่ยวด้วยนะครับ เราก็จะพามาดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ คนน้อยครับตอนนี้ มีเจ้าลิงด้วยนะครับตอนนี้ เดินให้เห็น ตอนนี้คนไม่เยอะมากนะครับอันนี้เราอยู่แค่จุดที่หนึ่งนะครับถ้าเราขึ้นไปอีกก็จะสวยกว่านี้นะครับ ชมนะครับ บรรยากาศ ชมวิวนะครับ นี่ครับจุดชมวิวนะครับ ให้ดูเจ้าลิงครับเจ้าลิงน้อย เนี่ยรถก็ขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ ยังไงใครจะมาก็ เขาไม่ให้อาหารลิงนะครับนี่ครับน้ำตกเหวสุวรรณนะครับจุดชมวิวผาดายนะครับ ขึ้นไหนๆก็มาครับเราต้องขึ้นไปอีกนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นพาไปดูอีกจุดนึงครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมาตามเป็นเอกพาเที่ยว ไปข้างบนเขาใหญ่กันนะครับ เราก็ลากันด้วย ครับนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับว่าข้างบน จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม สวัสดีครับ